สวัสดีครับ พี่ชื่อแฟนนะครับ มาจากห้องมหกทับเจ็ด
ครับพี่ชื่อเป็กนะครับมาจากห้องมหกทับเจ็ดครับ
พี่ชื่อโฟกัสนะครับ มาจากห้องมหกทับห้าครับ
ครับผม พี่ๆทั้ง สาม คนนะครับ มาจากพรรค For All Saint หมายเลขหนึ่งเพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งตำแหน่งนายกสโมสรนักเรียนของเซคาเบียนปีนี้นะครับ
สวัสดีครับ ผมกันกรวรทัศน์หรือว่าชื่อว่าเปานะครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหกเลขที่ ยี่สิบหก ผมเป็นสมาชิกพรรค For All Saint ระดับชั้นประถมศึกษาครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทีฮัทปั่นศรีหรือว่าซีนอนครับ อยู่ป หกทับห้า เลขที่ สามสิบเจ็ด ครับ ผมเป็นสมาชิกพรรค For All Saint ในระดับประถมศึกษาครับ
ซึ่งวันนี้พี่ๆมีนโยบายดีๆ มานำเสนอน้องๆ เพื่อพัฒนาโรงเรียนเซคาเบียนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วไปรับฟังนโยบายจากพวกพี่ได้เลยครับพรรค For All Saint ครับผมสำหรับนโยบายเกี่ยวกับสวัสดิการนโยบายแรกของพวกเรานะครับ ก็คือการเปิดใช้ห้อง Thinking Lab นะครับ ในเวลาเช้าและตอนพักกลางวันนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ใช้มาเป็น working space ในการทำงานหรือว่าพักผ่อนได้นะครับ ครับผมสำหรับนโยบาย Automatic Small Shop ของพวกเรานะครับ ก็คือเพิ่มตู้กดอาหาร อย่างเช่นตู้ต่อบิลหรือว่าตู้เซเว่นเข้ามาในโรงเรียนนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกในการหาของทานหรือว่าอาหารรองท้องก่อนขึ้นเรียนหรือว่าช่วงพักกลางวันนะครับ ครับผมสำหรับนโยบายต่อไปของพวกเราก็คือเครื่องปริ้นนะครับ เกี่ยวกับเครื่องปริ้นก็คือสำหรับบางคนที่บ้านจะไม่ได้มีเครื่องปริ้นหรืออาจจะไม่สะดวกเกี่ยวกับการพิมพ์เอกสารนะครับ ก็สามารถมาพิมพ์ที่โรงเรียนได้เลยนะครับ โดยสามารถชำระเงินผ่านทางบัตรนักเรียนได้เลย จากการเติมที่บัตร Smart Purse หรือว่าบัตรนักเรียนนะครับ ก็สามารถมาปริ้นที่เครื่องนี้ได้เลยนะครับครับผมสำหรับนโยบายนี้นะครับ ก็คือนโยบายเก็บขยะแลกคูปองนะครับ โดยพี่ๆสโมสรนักเรียนจะไปให้ความรู้แก่น้องๆ หน้าแถว เรื่องการแยกขยะและประเภทของขยะทั้งหลายนะครับ จากนั้นพี่ๆก็จะให้น้องๆ ได้ลองมาแยกขยะด้วยตนเอง เมื่อน้องๆทำถูกพี่ๆก็จะให้รางวัลน้องไม่ว่าจะเป็นขนมหรือโมเดลชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อเป็นการตอบแทน ให้น้องๆได้มีความรู้ในการแยกขยะ เพื่อทำให้โรงเรียนของเราสะอาดมากขึ้นนะครับ ครับผมสำหรับนโยบายนี้นะครับ ก็คือนโยบายการเปิดให้ใช้ห้องซ้อมดนตรีนะครับ ห้องซ้อมดนตรีที่เราจะเปิดให้ใช้นะครับเราก็จะเปิดให้ใช้ทุกห้องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องเปียโน ห้องกีตาร์ ห้องกลอง สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ เพื่อให้นักเรียนทุกคนนะครับ สามารถมาฝึกซ้อมดนตรี แล้วก็เป็นการส่งเสริมการทำกิจกรรม หรือว่าการเล่นดนตรีให้กับนักเรียนเซคาเบียนด้วยนะครับ โดยที่จะมีการลงชื่อใช้เป็นเวลาในแต่ละวันนะครับ ครับผมสำหรับนโยบายนี้นะครับ ก็คือนโยบายเปิดให้นักเรียนได้ยืมบอร์ดเกม เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ หรือพี่ๆน้องๆนะครับ โดยทางสโมสรนักเรียนจะเพิ่มความหลากหลายของเกม และปริมาณและจำนวนของเกมให้มากขึ้น ครับผมและนโยบายนี้ก็คือนโยบายการติดพัดลมบริเวณอัฒจันทร์นะครับ โดยทางสโมสรนักเรียนเล็งเห็นถึงปัญหาสภาพอากาศที่ร้อน พวกเราเลยอยากอำนวยความสะดวกแก่น้องๆทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอน College Day หรือว่าตอนซ้อมกีฬาสี และเพื่อเพิ่มพื้นที่พักผ่อนในโรงเรียนให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ ครับผมสำหรับนโยบายนี้ก็คือนโยบายการเปิดให้นักเรียนทุกคนได้ยืมอุปกรณ์กีฬาครับ โดยทางสโมสรนักเรียนจะเพิ่มปริมาณและพัฒนาคุณภาพของอุปกรณ์กีฬาทุกชิ้นให้ดีขึ้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วจะเพิ่มความหลากหลายของกีฬา อย่างเช่นลูกฟุตซอล ลูกฟุตบอล ไม้ปิงปอง ลูกปิงปอง ไม้แบต และลูกแบต โดยที่จะอัพคุณภาพให้ดีขึ้น และมีปริมาณที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ เพื่อให้น้องๆใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ครับผมและนโยบายนี้นะครับก็คือนโยบายเปิดให้น้องๆทุกคนได้ร้องเรียนปัญหา หรือว่านโยบายที่อยากเพิ่มเติมเสนอแนะให้กับพวกพี่ได้เลยนะครับ โดยพวกพี่จะเปิดให้น้องๆได้มาร้องเรียนผ่านโซเชียลมีเดียของพวกพี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี พรรคหรือว่า ไอ จี ส่วนตัวของพี่ๆทั้ง สาม คนนะครับ เดี๋ยวพี่จะแปะไว้ให้ หรือว่าน้องๆสามารถมาหาพวกพี่ได้ที่ห้องสโมสรนักเรียนโดยตรง เพื่อแจ้งปัญหา และก็เพิ่มเติมข้อเสนอแนะที่อยากจะปรับปรุงโรงเรียนนี้ให้ดีขึ้นนะครับ นโยบายการออกแบบยูนิฟอร์มชุดพละของโรงเรียนเซคาเบียนใหม่นะครับ โดยทางสโมสรนักเรียนจะเปิดให้นักเรียนเซคาเบียน เป็นผู้ออกแบบชุดพละในฉในฉบับของตัวเองนะครับ จากนั้นก็จะมีการโหวตและแบบไหนที่ได้รับเสียงโหวตมากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะ และทางสโมสรนักเรียนก็จะนำแบบนั้นผลิตออกมาเป็นชุดพละใหม่สำหรับโรงเรียนเซคาเบียนนะครับ นอกจากนั้นแล้วผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตมากที่สุดเกี่ยวกับการออกแบบชุดพละ ทางสโมสรนักเรียนจะมีของรางวัลและใบ certificate ตอบแทนแน่นอนครับ
ครับแล้วก็อีกนโยบายของด้านสวัสดิการนักเรียนของพรรคเรานะครับก็คือจะเพิ่มจุดเติมเงินสำหรับบัตรนักเรียนครับเพราะว่าในปัจจุบันมีความแออัดระหว่างการเติมบัตรนักเรียนพรรคเราก็เลยจะเพิ่มจุดเติมเงินบัตรนักเรียนมาเพิ่มครับแล้วก็อีกหนึ่งนโยบายของเรานะครับก็คือนโยบายเกี่ยวกับเรื่องก๊อกน้ำดื่มนะครับซึ่งทางพรรคเรานะครับได้เห็นว่าบางทีนะครับก๊อกน้ำดื่มของโรงเรียนได้มีกลิ่นหรือว่าได้เห็นนักเรียนบางคนนะครับได้เอาปากสัมผัสกับก๊อกน้ำโดยตรงทางพรรคเราก็เลยจะมีนโยบายสำหรับพัฒนานะครับก็คือให้นักเรียนนำขวดน้ำมากรอกน้ำสำหรับกินน้ำดื่มครับครับ เอส จี Sport นะครับเราจะจัดการแข่งขันตั้งแต่ระดับประถมและมัธยมนะครับซึ่งเราจะเปิดโหวตให้นักเรียนเลือกเกมที่ต้องการแข่งขันซึ่งเมื่อนักเรียนได้เข้าถึงรอบชิงแล้วเราจะเราจะจัดการแข่งขันรอบออฟไลน์ที่โรงเรียนนะครับซึ่งทีมที่ชนะจะได้ถ้วยรางวัลและเงินรางวัลครับครับ เอส จี New Concert ในปีนี้เราจะมีให้นักเรียนขึ้นมาเล่นเปิดซึ่งวงนักเรียนที่จะมาเล่นเปิดนะครับจะถูกโหวตเลือกโดยนักเรียนและในปีนี้นะครับศิลปินที่จะมาเล่นในงานจะถูกโหวตเลือกจากนักเรียนทั้งหมดครับครับแล้วก็โครงการ เอส จี Sport Tournament นะครับเราจะจัดการแข่งขันฟุตซอลบาสนะครับในระดับประถมปลายและมัธยมครับซึ่งน้องๆสามารถจับทีมได้เองซึ่งทีมที่ชนะเราจะมีถ้วยรางวัลและเงินรางวัลให้ครับครับแล้วก็นโยบายด้านกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ artwork โดยที่ทางสโมสรนักเรียนนะครับเราจะมีพื้นที่ภายในห้องสมุดนะครับให้น้องๆได้ทำกิจกรรมเช่นวาดรูประบายสีนะครับให้น้องๆใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็ให้น้องๆส่งเสริมจินตนาการนะครับโดยที่ทางเราจะมีอุปกรณ์เตรียมไว้ให้ครับ
ในหัวข้อถัดไปนะครับจะเป็นหัวข้อของลอตโต้นะครับซึ่งเราจะเพิ่มจำนวนของรางวัลในลอตโต้ให้มากกว่าเดิมครับโดยที่ทางพรรคเราเนี่ยมองว่าเฉลี่ยนะครับหนึ่งชุดที่ลอตโต้ของเราเนี่ยซื้อไปนะครับเฉลี่ยแล้วได้รางวัลแค่อันเดียวนะครับในหนึ่งชุด ซึ่งเราจะเปลี่ยนนะครับในหนึ่งชุดเนี่ยเราจะเพิ่มรางวัลให้มากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ในเรื่องของรางวัลใหญ่นะครับก็จะเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นนะครับเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสได้รับของรางวัลมากขึ้นครับ ก็สำหรับนักเรียนมัธยมปลายนะครับจะเปิดให้นักเรียนสามารถใช้ iPad ในการเรียนการสอนได้นะครับก็คือนักเรียนเนี่ยจะสามารถใช้แอปใน iPad นะครับจดโน้ตเขียนโน้ตและจดบันทึกได้นะครับ และสามารถ AirDrop ไฟล์จากคุณครูและเอามาใช้ในการเรียนการสอนได้ง่ายขึ้นและเร็วกว่าเดิมครับ ครับในหัวข้อถัดไปนะครับจะเป็นเรื่องของ เอส จี ที Class นะครับโดยทางโรงเรียนเราจะจัดหาติวเตอร์จากนอกโรงเรียนมาเพื่อเข้ามาติวนักเรียนในโรงเรียนเรานะครับในการสอบเข้ามหาลัยต่างๆแล้วก็จะมีการจัด mock test หรือว่าแบบจำลองของข้อสอบจริงนะครับและอาจจะมีการติว แซท ไอ เอล หรือวิชาต่างๆที่ใช้ในการสอบเข้ามหาลัยนะครับ ในหัวข้อถัดไปนะครับจะเป็นหัวข้อของ Occupation Day นะครับโดยพี่ๆจะจัดหาวิทยากรในอาชีพต่างๆนะครับมาให้ความรู้แก่น้องๆในรูปแบบของเวิร์กช็อป โดยที่พี่ๆเนี่ยจะทำในรูปแบบของคิดสเนียนะครับ ก็คือให้น้องๆเนี่ยมาจำลองอาชีพที่น้องๆอยากเป็นในอนาคตได้เลยครับ ครับผมต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของกิจกรรมตอนเช้านะครับโดยพวกพี่ๆนะครับจะนำคำถามทางด้านวิชาการมาถามน้องๆนะครับโดยที่น้องๆที่ออกมาและมีส่วนร่วมกับพวกพี่นะครับจะได้ของรางวัลเป็นการตอบแทนนะครับ โดยจะเป็นขนมหรือว่าลูกอมต่างๆนะครับเพื่อให้น้องๆนะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ฝากพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ มาใช้สิทธิ์ด้วยนะครับ
พวกเราจะทำงานอย่างเต็มที่ฝากพรรค For All Saint เบอร์หนึ่งไว้ในใจด้วยครับ
ครับผมและนี่ก็คือนโยบายเบื้องต้นของพรรคพวกเรานะครับพรรค For All Saint หมายเลขหนึ่งผู้พี่สัญญาว่าผู้พี่จะผลักดันนโยบายทุกนโยบายที่พี่ได้เสนอน้องๆไปนะครับให้เกิดขึ้นจริงพร้อมกับพัฒนาโรงเรียนเซนต์คาเบรียลของเราให้ดีขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับวันที่ สามสิบ พฤษภาคมในปีนี้กาเบอร์หนึ่งนะครับพวกเรา For All Saint จะขอทำหน้าที่ดูแลนักเรียนเซนต์คาเบรียลทุกคนให้ดีขึ้นเองครับ